สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายกันตามธรรมเนียม และขอขอบคุณที่คุณได้ให้ความไว้วางใจในการดูลายมือของคุณในครั้งนี้ ผู้หญิงที่เกิดวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดตอนเที่ยงเที่ยงแบบนี้ เป็นเวลาที่กระต่ายกำลังร่าเริงที่สุด เป็นชีวิตที่มีความสะดวกสบายไปหลายอย่าง เพราะเป็นกระต่ายดินที่มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ เป็นเดือนเกิดของคนที่มีสีเทา สีดำ สีม่วง เป็นสีนำโชค และมีเลขหก เลขหนึ่ง เป็นเลขมงคล เมื่อได้สังเกตจากเส้นชีวิตในมือข้างซ้ายของคุณ ก็รู้ได้เลยว่าทำไมถึงเป็นกระต่ายที่มีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์ เพราะมีเส้นชีวิตที่มีความยาวถึงสองในสามส่วนของฐานมือ เป็นเส้นชีวิตที่มีความเข้ม และมีความหนารวมกัน ที่มีความหมายออกมาว่าเป็นมือของคนที่รู้จักเอาตัวรอด สามารถเอาชนะปัญหาได้ และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีอยู่เสมอ และเมื่อดูที่เส้นสมองของทั้งสองมือ ก็รู้ได้อีกว่านี่เป็นมือของคนที่รักความอิสระ ไม่ชอบให้ใครบังคับ ไม่อยากให้ใครมาตีกรอบให้เดิน เพราะตนเองมีความคิด และมีแนวทางที่อยากจะทำอยู่แล้ว ที่สามารถนำไปตอบคำถามที่คุณถามมาได้เลยว่า จะเรียนสูงสูงดีไหม คำตอบก็คือใช่เลย ต้องเรียนสูงเข้าไว้ เพราะความสามารถของคุณดีพอ มีศักยภาพดีพอที่จะเรียนสูงได้ เพราะเป็นเส้นสมองที่วิ่งตรง เป็นคนไม่ชอบค้าขาย เพราะการค้าขายมันขัดกับบุคลิก ของคนที่ชอบคิดคำนวณ ชอบการวิเคราะห์ไปในทางวิชาการ เป็นสมองที่คิดไปในทางที่เป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า และจะเป็นมือที่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นไปในทางนี้ ทั้งตำแหน่งของเนินชื่อเสียงและบารมี ที่แสดงให้เห็นว่า คุณจะมีความก้าวหน้าส่วนหนึ่งมาจากตนเอง และอีกส่วนหนึ่งมาจากวาสนา ที่วิ่งมาสนับสนุนจากเนินจันทร์ทั้งสองมือ เส้นวาสนาแบบนี้สื่อความหมายออกมาได้ว่า จะมีการโยกย้ายเกิดขึ้น หรือมีการเดินทางเกิดขึ้น เป็นตำแหน่งที่เป็นไปได้ทั้งการตั้งรกรากใหม่ การใช้ชีวิตในต่างแดน หรือการไปศึกษาต่างถิ่นต่างแดน และอีกหนึ่งเหตุผลที่มาสนับสนุนการเดินทางไกลในมือนี้ก็คือ มีตำแหน่งของคนใจกล้า กล้าตัดสินใจ ไม่ห่วงหน้าพะวงหลังเกิดขึ้นอยู่ด้วย และมีคำเตือนข้อหนึ่งที่อาจารย์อยากให้คุณหลีกเลี่ยงหากคุณทำได้ เพราะลายมือของคุณมีความแข็งกร้าว ก็ย่อมจะมีศัตรูที่ไม่มีตัวตนคอยตัดกำลัง หากคุณหลีกเลี่ยงกลุ่มคนที่ชอบนินทากาเล หรือคนที่ชอบยุแยงได้ และจะต้องไม่เป็นคนทำเสียเองอีกด้วย หากทำได้เช่นนี้ ก็ย่อมจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน จงใช้ความน่ารักให้ถูกกาลเทศะ บวกกับความซื่อสัตย์สุจริตที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ก็ย่อมจะเป็นคนตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และจะสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยได้เสมอ คราวนี้เราจะมาถึงคำถามที่อาจารย์หนักใจมากที่สุด ก็คือคำถามที่คุณอยากรู้ว่าเนื้อคู่จะเป็นประมาณไหน คำตอบแรกก็คือ คุณจะได้เนื้อคู่ที่ถูกใจที่สุดเท่าที่คุณอยากจะได้ เพราะสุภาพสตรีที่มีทั้งเสน่ห์ มีพร้อมความรู้ ก็ย่อมจะมีตัวเลือกให้เลือกมากมายอย่างไม่ต้องสงสัย เส้นใจที่วิ่งตรงในมือของคุณนั้น บอกว่าคุณเป็นคนอนุรักษ์นิยม มีความอ่อนโยนในเรื่องของหัวใจ และจริงจังกับเรื่องความรักมากที่สุด แต่ก็จะไม่แสดงให้เพศตรงกันข้ามเห็นว่าคุณมีความสนใจในตัวเขา เป็นความไว้ตัวอย่างหนึ่ง และออกจะเป็นคนขี้อายหากพูดถึงเรื่องความรักกันซึ่งหน้า และก่อนที่จะตอบคำถามที่สองก็คือ ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อน ให้คุณได้ทราบว่า ในทางโหราศาสตร์นั้น เราไม่สามารถเจาะจงรูปพรรณสันฐานของเนื้อคู่ได้ แต่เราสามารถบอกได้ว่า เพศตรงกันข้ามที่เกิดในปีนักษัตริย์ใด จะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน ทั้งด้านการงานและฐานะการเงิน หรือเป็นคู่ที่ส่งเสริมแต่ความสุข หรือเป็นคู่ที่มีได้ทุกอย่าง แต่ชีวิตจะอยู่ระดับปานกลางเท่านั้น อาจารย์จะยกตัวอย่างให้คุณฟังทั้ง สิบสอง ปีนักษัตริย์ดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้ชายปีชวดกับผู้หญิงปีเถาะ เป็นคู่ที่ดีมาก ชีวิตมั่นคง จะมีทรัพย์สิน สอง ผู้ชายปีฉลูกับผู้หญิงปีเถาะ เป็นคู่ที่ดีมาก ชีวิตมั่นคง พ่อแม่มีมรดกให้ไปทำทุน สาม ผู้ชายปีขานกับผู้หญิงปีเถาะ เป็นคู่ดีปานกลาง จะต้องเหนื่อยก่อนจึงจะมีเงินใช้ สี่ ผู้ชายปีเถาะกับผู้หญิงปีเถาะ เป็นคู่ดีปานกลาง มีเงินทองใช้แต่จะขัดใจอยู่เสมอ ห้า ผู้ชายปีมะโรงกับผู้หญิงปีเถาะ เป็นคู่ที่ดีมาก พ่อแม่ของเรากับพ่อแม่ของเขาต่างก็ให้มรดก หก ผู้ชายปีมะเสงกับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่เหน็ดเหนื่อยการเงินไม่คล่องตัว เจ็ด ผู้ชายปีมะเมียกับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่ลำบากต้องย้ายบ้านบ่อย แปด ผู้ชายปีมะแมกับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่ลำบากหากินฝืดเคือง เก้า ผู้ชายปีวอกกับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่ที่ดีมากจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ สิบ ผู้ชายปีระกากับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่ลำบากชักหน้าไม่ถึงหลัง สิบเอ็ด ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่ลำบากเพราะมีชีวิตไม่แน่นอน สิบสอง ผู้ชายปีกุลกับผู้หญิงปีเถาะเป็นคู่ลำบากเพราะหากินฝืดเคือง ทั้งหมดนี้ให้คุณหมายเหตุเอาไว้นะครับว่าเป็นการกรองหยาบเสียก่อนเท่านั้น เพราะมนุษย์เรานั้นมีความสนใจในเพศตรงกันข้ามจากการมองรูปลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งแรก มากกว่าการดูคู่สมพงษ์คู่ส่งเสริม เมื่อคุณได้คัดกรองไปแล้วว่าเขามีนิสัยใจคอที่ดีถูกใจเราถูกต้องตามมาตรฐานที่เราได้ตั้งไว้ ก็สามารถคบหาดูใจกันได้ และจงภูมิใจในตนเองอยู่เสมอว่าเราเป็นฝ่ายเลือกไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกเลือก ถึงแม้ว่าสถิติจะมีผลออกมาว่าผู้ชายนั้นมีน้อยกว่าผู้หญิงก็ตาม แต่ผู้หญิงที่มีคุณสมบัติที่ดีมีพร้อมสติปัญญาและความสามารถนั้นก็หาได้ยากเช่นกัน บวกกับความสวยรวยเสน่ห์อีกต่างหาก ผู้ชายที่ไหนก็ต้องสยบ ไม่ว่าจะเป็นชายไทยหรือต่างประเทศ และคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามก็คือ อย่าลืมฟิตภาษาต่างประเทศไว้ด้วยนะครับ
Oh yeah.
ต่อไปจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เกี่ยวกับความรวย ความมั่นคงทางการเงิน ที่คุณอยากรู้ว่าจะมีโอกาสรวยไหม จะรวยเมื่อไหร่ ความรวยของคุณนั้นเป็นสองขั้นตอนครับ เพราะการศึกษาที่คุณมุ่งหวังนั้น จะเป็นความรวยแรกที่มาในรูปแบบของเกียรติ มาพร้อมกับฐานะการเงินที่ดีขึ้นมากระดับหนึ่ง แต่เมื่อวันนั้นมาถึง คุณอาจจะมองเห็นว่าความสำเร็จนี้ฉันยังไม่รวยสักเท่าไหร่ นั่นก็เป็นเรื่องปกติของใจที่เป็นเส้นตรง ที่มีความทะเยอทะยานมาก มีความคาดหวังสูงกว่าการใช้ชีวิตแค่ธรรมดาธรรมดา เพราะเส้นใจที่เกิดขึ้นอีกเส้นหนึ่ง ที่อยู่เหนือเส้นใจหลักนี้ จะเป็นที่มาของความรวยได้อีกอย่างหนึ่ง เป็นเพราะความรวยของคุณนั้น จะรวยที่สุดก็เมื่อมีคู่ส่งเสริมมาช่วยสร้างฐานะ นี่เป็นหัวใจที่มีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้น และมีความกล้าพอที่จะเลือกหนทางที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน มากกว่าความรักแท้ที่ยังมองไม่เห็นเส้นชัย แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายหญิงจะต้องพึ่งฝ่ายชายเสมอนะครับ ความจริงของมนุษย์เรานั้นก็คือ หญิงและชายต่างก็ต้องพึ่งกัน จึงจะเป็นบ้านที่สมบูรณ์ได้ ผู้ชายที่มีวาสนาดี ก็ย่อมได้ภรรยาที่มีวาสนาดี ในมือของคุณมีวาสนาเกิดขึ้นจากเนินอุปถัมภ์อยู่แล้ว เป็นวาสนาที่ใครมีก็จะต้องมีความสะดวกเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิต กับการหาความก้าวหน้า แค่คุณพยายามอีกนิด ก็ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนครับ และคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาสนใจ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะโลกยุคนี้เชื่อมต่อถึงกันได้อย่างง่ายดาย โอกาสที่จะมีคู่เทียมหรือคู่แท้เกิดขึ้นนั้นมีได้ทุกเวลา นอกจากจะได้พบคู่แท้ที่เราพอใจแล้ว บางคนยังมีคู่แท้ที่แท้กว่าเข้ามาซ้อนอีก แม้เทพพระเจ้าแห่งความรักยังตามไม่ทัน อาจารย์จึงได้ปรับปรุงตำราวรรคนี้ใหม่ขึ้นมาทั้งหมดว่า เจ้าของชะตาชีวิตจะเป็นผู้เลือกเอง ให้ถูกใจที่สุด ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและอุปนิสัยภายใน แล้วมาผนวกกับหลักทางโหราศาสตร์การเลือกคู่สมพงษ์ ก็ย่อมจะได้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าการเลือกเองตามอำเภอใจ และตัวอย่างหนึ่งที่อาจารย์สามารถหยิบยกมาเป็นกรณีศึกษาได้เป็นอย่างดีก็คือ ครอบครัวของตัวเองเนี่ยแหละครับ ที่เป็นครอบครัวที่มีทั้งความสุขความเจริญ มีพร้อมฐานะมั่นคง ก็เพราะเลือกได้คู่ที่ดี เป็นคู่ที่ถอดแบบออกมาจากตำราทุกประการ ไม่ได้เลือกคนที่ในขณะนั้นดูเหมือนจะสวยกว่า แต่การใช้ชีวิตด้วยกันในระยะยาวนั้น คนที่สวยน้อยกว่ากลับสวยขึ้นทุกวัน เพราะความดีความงาม ความเข้ากันได้ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งของชีวิตคู่ ส่วนคุณสมบัติของฝ่ายชายนั้น ก็ย่อมหนีไม่พ้นความรับผิดชอบต้องมาก่อนอื่น เพราะผู้ชายที่มีความรับผิดชอบสูง จะไม่ปล่อยให้คนที่บ้านต้องตั้งตาคอย ไม่ต้องโทรถามว่าอยู่ที่ไหน กำลังทำอะไรอยู่ ไม่ปล่อยให้ลูกน้อยขาดพ่อ คุณสมบัติที่ดีนี้จึงเป็นคู่แท้ที่คุณสุภาพสตรีทั้งหลาย ควรรับฟังไว้พิจารณานะครับ ในช่วงท้ายนี้อาจารย์จะขอสรุปให้คุณฟังอีกครั้งว่า คุณมีช่วงเวลาที่ดีเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ต่อเนื่องไปถึงอายุ ยี่สิบสี่ ปีของคุณเลย ที่จะส่งผลดีต่อการเรียน การศึกษา รวมไปถึงการสอบผ่าน การสมัครงาน หรือการมีเพื่อนต่างเพศ เป็น สี่ ปีเต็มที่มีความสะดวกโยธินเกิดขึ้น ไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีเต็มของคุณ จะมีการหยุดชะงักหรือชะลอตัว เป็นเวลาที่ต้องเก็บตัวอยู่นิ่งๆ รอจนกว่าเวลาจะผ่านไปถึงอายุครบ ยี่สิบหก ปีเต็ม ก็จะกลับมาเป็นเวลาดีอีกครั้ง ไปจนถึงอายุ สามสิบ ปีเต็มของคุณเลย และในช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปีนี้ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่ออายุคุณครบ ยี่สิบแปด ปีเต็ม ทางหนึ่งก็คือข่าวดีทางการศึกษา หรือมีหน้าที่การงานที่ได้เลื่อนขั้น อีกทางหนึ่งคือการมีบุตร หรือมีคนที่ใช่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว และคำแนะนำที่ดีที่สุดที่อาจารย์มีให้ก็คือ หากคุณมีความฝันจะไปต่อทางการศึกษา ก็ไม่ควรมีภาระหน้าที่อื่นมากั้นกลางนะครับ รอให้อายุเข้าเลขสามไปเสียก่อนก็ยังไม่สาย แต่ถ้าหากวันนั้นคุณมีความพอแล้วกับการศึกษา ก็สามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบที่คุณพอใจได้ครับ สรุปก็คือจะเรียนสูงๆได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เพราะมือแบบนี้เป็นมือจับปากกาแน่นอน เป็นมือที่มีช่วงฐานของมือเล็กลงแคบลง ก็ย่อมเป็นมือที่ไม่ได้จับจอบจับเสียม จะไปต่อต่างประเทศได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เพราะมีวาสนามาจากเนินจันทร์ทั้งสองมือ มีทั้งครอบครัวสนับสนุนอีกแรง อีกทั้งมีความกล้าของตัวเองเข้ามาเสริม มีทั้งความปรารถนาของตัวเองเพิ่มเติมมาอีกด้วย เป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นชัดเจนที่เป็นวงแหวนแห่งดาวศุกร์ในมือ เป็นมือที่จะอย่างไรก็จะต้องทำให้ได้ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปเสียก่อน หรือไม่อยากไปเอง หรือคุณอาจเป็นคุณแม่เสียก่อน ส่วนคำถามที่คุณถามว่าจะรวยไหม รวยได้ครับ เพราะคุณมีทั้งความรู้ มีทั้งความกล้า วางแผนก็เป็น ความสามารถในการเจรจาต่อรองก็โดดเด่น ถึงแม้บารมีของคุณจะอยู่ในระดับปานกลาง ทั้งอำนาจก็มีปานกลางก็ตาม แต่คุณจะมีคู่ดีมาเสริม เป็นการทดแทนได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ดาวพฤหัสที่มีโชคเข้ามา หากทำการค้าขาย ก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุน หากไม่คิดค้าขาย ก็มีเครื่องหมายของความสามารถเฉพาะตัวเกิดขึ้น ของผู้ที่มีความสามารถเป็นที่ปรึกษาได้ เป็นนักแปลได้ หรือเป็นผู้ตรวจการได้ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ และทั้งหมดที่เราได้วิเคราะห์ลายมือกันมานี้ อาจารย์จะรอฟังข่าวดีจากคุณนะครับ จะลุ้นไปกับคุณด้วยว่าชีวิตที่คุณเลือกจะไปในทิศทางใด และถ้าหากคุณมีคำถามเพิ่มเติม ก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เสมอ และสุดท้ายนี้อาจารย์และทีมงานทุกคนจะขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่ง และพบกับความสมหวังได้อย่างตั้งใจด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามชม หลังจากที่คลิปนี้ได้ออกอากาศไปแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะมีคุณสุภาพบุรุษแวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์เพื่อทักทายเพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับคุณสุภาพสตรีเจ้าของลายมือนี้ เพราะเป็นสุภาพสตรีที่มีทั้งเสน่ห์และความสามารถ ก็ย่อมเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ทั้งหนุ่มเหลือน้อยและหนุ่มเหลือมาก ทั้งหนุ่มไทยและหนุ่มต่างประเทศ อยากทำความรู้จักกับคุณสุภาพสตรีท่านนี้ ก็ต้องสุดแท้แต่ดุลพินิจของฝ่ายหญิงนะครับว่าเธอจะเลือกตอบคอมเมนต์ของท่านใด หนุ่มๆทั้งหลายเมื่อดูตารางคู่สมพงษ์แล้ว ก็อย่าลืมแนะนำตัวให้ดี มีความสุภาพต่อคุณสุภาพสตรีด้วยนะครับ คุณจึงจะมีโอกาสได้รับคำตอบในคอมเมนต์ ขอให้โชคดีครับ